ครับสวัสดีครับก็มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับตอนนี้หลวงตาบุญชื่นท่านก็จาริกธุดงค์นะครับ ลง จากเนินนะครับจากเนินเขานะครับ
ถวายปู่แล้วก็เอาเอาน้ำไปคนละขวดนะครับเอาเป็นน้ำมนต์นะครับที่เหลือวางไว้ครับ
สาธุครับสาธุครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญเอาน้ำให้ เดี๋ยวเอาน้ำที่ปู่รับถวายมาเนี่ยนะเดี๋ยวเอาลงโรงเรียนเอาวางไว้เลยครับเอาไปละขวดแล้ววางไว้เลยครับ
เป็นน้ำมัน
ไปแบ่งกันนะปู่ให้นะ
แจกคนละวัดเลยกินเลยลูกเราปูรับ
ปูปูรับถวายแล้ว
ปูรับแล้วเอ้ยกินเลยลูก
สาธุครับสาธุครับ สาธุกับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับนี่
เอาไว้เป็นน้ำ
พี่น้องเรามารอตั้งหน้าตั้งตารอหลวงตานะครับเยอะมากนะครับ
มีนมไหมมีนมให้เด็กหน่อย
ปู่รับถวายแล้วนะครับ
สระบอไปซอยไอ้คนข้องให้ปูนะ รับไปแล้วก็ให้เป็นโรงเรียน
สาธุครับสาธุครับ
เอาน้ำไปเป็นน้ำมนต์พุทธวัดที่แล้วเอาไว้
สาธุครับสาธุครับ
เอาน้ำไปเป็นน้ำมนต์พุทธวัดแล้วเอาวางไว้ให้เลยครับ
ครับ <laughs> ได้ของแถม ครับ มามาพี่
ไอ้นี่มาจากโคราชมาดักโป่อะที่อยู่ที่จันทบุรีเห็นไหม
ฮะ
ที่ขาเน่าอ่ะ นั่นน่ะ นั่นนะที่สะพานแก้ดัก
อ๋อ
เดี๋ยวดูเลยเดี๋ยว
ครับ
ตั้มก็รู้จัก
แม่นไหมครับ โอ้ตาตาจันตัวนี่ตาจัน
ปู่รับปู่ปู่รับถวายแล้วนะ
อ่า
ตาจัน
แล้วปู่ให้กินนะ
อ่ะ
อยู่โคราชอ่ะ
เอายายเอาน้ำไปเป็นน้ำมนต์คนละขวดนะครับแกะไปเลยครับ
ครับ สาธุครับสาธุครับ
เอาวางไว้เลย
ให้เด็ก ให้เด็กเลยครับให้เด็ก
เอาเป็นน้ำมนต์พุทธวัดที่เรียเอาวางไว้
ครับนมนะครับให้เด็กนะครับพี่น้องหลวงตาท่าน
เอาไปเป็นน้ำมนต์พุทธวัดแล้วที่เรียวางไว้
อ่ะ รับแล้วหลวงตาท่านก็เอาให้เด็กต่อนะครับให้ทีม
ยายเก็บ แกะเอาน้ำไปคนละขวดนะครับแล้วที่เหลือวางไว้
อ่าพี่ๆนะครับเอาให้เด็ก
เอานมให้เด็กด้วย
อ่ะรับประเคนแล้วแจ็คนมให้ลูกๆเลย
สาธุครับ
ให้เด็กเอานมให้เด็กค่ะ ให้เด็กค่ะ เอาให้คนนี้ด้วยคนนั้นด้วย
นะ
หลวงตาคงจะจำได้เนาะพี่เออ
นะ ผมเนื้อกะเหลี่ยงมาสักแล้ว
<laughs> ลุงจันทร์
ครับซีหลวงครับจะหัดแยกแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไอ้นั่นเดี๋ยวขอเบอร์แล้วตั้ม
<laughs> ลุงจันทร์ ตาจะ <laughs> ลุงจันทร์ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
<laughs>
เนี่ย
เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้า
ลุงจันทร์นะครับ
ขึ้นรถเลย
ไป รถอยู่ด้านหลังเลยลุงจันทร์ ครับ นี่อยู่ อ่ะลุงจันทร์ก็มานะครับพี่น้อง ตั้งแต่อ่ะสมัยอ่า หลวงตานะครับท่านจาริกธุดงค์ รอบแรกนะครับที่ อ่ะขึ้นเขต จันทบุรีนะครับแล้วก็ผ่านไปจนถึงนครพนมนะครับ ลุงจันทร์แกก็ได้เดินไปด้วยนะครับ
ประมาณสี่กิโล ครับครับครับวัดน่าจะเป็นวัดบางสะพานครับ
เอาเลยโยมเอาเลย วางแขก ไว้ฉันเลย โอ้เมตตาแล้ว
สาธุครับสาธุครับ สาธุครับ สาธุครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับในที่มีโอกาสนะครับได้มา ทำบุญนะครับกับหลวงตาบุญชื่นนะครับ
เอาวางไว้ เอาไปเป็นน้ำมนต์พุทธวัด ที่เรียกเอาวางไว้ทีมงานเข้ามาเก็บข้างล่าง
อันนั้น เดี๋ยวข้าวไว้นะคะ เดี๋ยวอาสาเหยียบนะ นะคะ นะ
เอาน้ำเป็นน้ำมนต์คนละขวดเราพี่เลี้ยเอาวางไว้
สาธุครับสาธุครับ
แบ่งน้ำมนต์กันนะ ไหว้แล้วบอกแบ่งน้ำมนต์กันนั้น
เป็นน้ำมนต์นะตัวเล็กได้ยังได้นมยัง
สาธุครับ
เดินตาม เดินตาม มาถ่าย ถ่ายแล้ว ไปสิ ตอนเราจะลากลับเราก็เดินลาทีนี้เราไปแจก อันนึกว่าใคร
รับแล้ววางไว้
อ่ะ ก็ตอนนี้นะครับหลวงตาบุญชื่นนะครับท่านจาริกธุดงค์นะครับ
เอาน้ำเอาน้ำเป็นน้ำมนต์คนละขวดที่เรียเอาวางไว้
เข้ามาถึงบ้านม่วงเจ็ดต้นนะครับ หมู่บ้านม่วงเจ็ดต้น
ก็ได้นะประมาณไหว้นะ
ครับ
เนี่ยเนี่ยแจกกันน้ำเปล่าเนี่ยมาเอาเรานะ เนี่ยขอน้ำเปล่าเรานะคนละขวด
สาธุครับสาธุครับ
ไปบุญดีกระโดดนะ ลองโทรเบานะ โมทนาบุญด้วยนะคะ โอ้ยมีแต่คนสวยๆเนาะ
รับแล้วเอาเอาน้ำแบ่งกันเป็นน้ำมนต์เลยที่เรียกแล้วก็วางไว้
เอาวางไว้แบ่งเป็นน้ำมนต์ได้ แล้วก็เอาใส่รถไป
แกเอาไปคนละขวดครับเป็นน้ำมนต์นะครับ
ไปมิ้นไปด้วยกัน คุณคนละเจอปูหรือยังเมื่อกี้
ครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะกดติดตามไว้นะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ตั้ม ดั้มซิ่งนะครับ มีสวัสดีครับ